ต่อรูเพื่อ ลอยสาย สวัสดีครับผม คลิปนี้มา รีวิวการสานตะกร้า พลาสติก กลุ่ม ฝึกอาชีพ พลาสติกครับ มีหลายสีอยู่ นี่นะครับสานออกมาแล้วรูปแบบมันจะเป็นแบบนี้แล้วแต่ลวดลาย ตอนนี้กำลังขึ้นลวดลายอยู่ แรงก็พอดีแล้ว สิไปใส่หูหิวใส่หยังตกแต่งอีกหลายอย่างอยู่ ทำเป็นลายเป็นดอก เป็นรูปเป็นร่างเป็น ตะกร้าแล้ว เวียนมาบรรจบกันนี่ก็ สานเอาขอบข้างบน จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วอีกหน่อยก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา อันนี้สานเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ ขั้นตอนเจาะรู ต่อรูเพื่อ ลอยสาย ขวานกับบ่มีแต่จากกระเบียต่อ จากเฮ็ดงามๆบุ่มเบิด
อืม เวลา ค้อนมันหนักเลย ลักสาก ลักค้อนดีกว่าลักสาก เออลักสากดีกว่าลักค้อน จะประมาณไหน จะประมาณไหน
ใส่กระดุมมาที่นี่ ตอกใส่กระดุม
อืมไม่อยู่ไหนล่ะ
อันนี้คือเสร็จแล้วครับผมอันนี้ ใส่ สายหูใส่ยังเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ดัดแปลงลวดลายหน่อยนึง
แล้วก็ส่วนนี้ครับส่วนที่เฮ็ดมาเรียบร้อยแล้วก็มีอยู่6ใบครับผม
ลวดลาย
ก็มีลวดลายเต็มนะครับแต่ละ อันก็ลวดลายแตกต่างกันไปครับผม ลวดลายมันจะบ่คือกันครับผม แล้วแต่ ตะกร้าแต่ละใบนี่คือแล้วแต่ความคิดว่าจะคิดเฮ็ดลวดลายใดออกมา อันที่เฮ็ดไว้ได้นี่ก็คือขายครับผมขาย ใบเท่าใดล่ะครับผม
120
120ครับผมนี่ สำคัญเลยนะครับผม ราคา120 บาท วิหยังก็ละไอ้ เกษตรอิหยังเขาอื่นอ๋อ
อาชีพ ของกลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มออม
กลุ่มพัฒนาฝีมือ
ทรัพย์
ออมทรัพย์หมู่บ้าน แต่ละหมู่บ้านครับก็บ่คือกันครับ อันนี้ก็คือเฮ็ดเป็นตะกร้าสาน ก็มีไม้กวาดมีขนมอิหยังก็หลายอย่างอยู่ครับแต่อัน กลุ่มนี้เพิ่นเรียกเฮ็ดตะกร้าพลาสติก ทนทานครับผมเพราะว่าใส่กระดุมปุ่นกระดุม2 เมตรนะครับ รับน้ำหนักได้สุดยอด สนใจก็สั่งได้นะครับเด้อ